สวัสดีทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะเข้ามาดูที่หลังบ้าน YouTube นะทุกคน เราจะมาดูเอ่อเราเราจะมาตรงตรงไหนนะทุกคน เรามาตรงที่สร้างรายได้แล้วทุกคน คลิกเข้าไปที่สร้างรายได้ รอแป๊บนึงนะทุกคน แล้วก็คืออันเนี้ยเรา เราจะมาส่งรหัสพินซ้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เอ่อตรงเนี้ยทุกคนที่ว่าดำเนินการให้เสร็จสมบูรณ์ใน AdSense นะทุกคน เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปที่เอ่อ AdSense นะทุกคน หลังจากที่คลิกแล้วก็คือมันจะทำการเอ่อดำเนินการนะทุกคน มันจะดำเนินการไปที่หน้า AdSense นะทุกคน เน็ตช้าคือเราอ่ะคือเข้าไปแบบดูข้อมูลใช่ไหมว่า ถ้าสมมุติว่าแบบรหัสยังไม่มาอะไรเงี้ย เราต้องทำยังไง ต้องแก้ไขยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหม เราก็เลยเข้าไปอ่านดูนะทุกคน ก็แบบว่าเอออาจจะเข้าไปแก้ไขที่อยู่ใช่ไหม แล้วก็ทำการให้มันส่งอีกครั้งนะทุกคน ให้ทาง AdSense น่ะส่งรหัสใช่ไหม เพื่อให้เรามายืนยันรหัสพินกับที่อยู่ที่จดหมายส่งมาถึงอะไรแบบนี้ใช่ไหม เราก็เลยส่ง ก็เลยแบบว่าเข้าไปแก้ไขที่อยู่เพื่อส่งรหัสอีกครั้งนะทุกคน อันนี้คือแบบว่าสามารถเข้าไปดูเอ่อต่างๆได้ทุกคนเกี่ยวกับแบบว่าการช่วยเหลือทุกคน เพราะบางทีก็คือเราอาจจะแบบไม่รู้จะปรึกษาใครหรือว่าแบบดูในช่องบางทีก็ไม่ไม่ตรงไม่มีใช่ไหมคะในยูทูบไม่มีเราก็เลยบางคนก็เข้ามาดูในนี้ได้นะทุกคน ก็ทาง YouTube จะมีคู่มือไว้ให้ เราก็เชื่อมต่อไปที่ AdSense ใช่ไหมพอเชื่อมต่อไปที่ AdSense เราก็เข้ามาที่หน้า AdSense ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมากดตรงนี้นะทุกคน เราจะคลิกเข้าไปนะทุกคน เอ่อเราคลิกเอ่อตรงชำระเงิน แล้วก็เลือกข้อมูลบัญชีนะทุกคนแต่ว่าอันนั้นคือเข้าไปดูรายละเอียดของช่องใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากเข้าไปเกี่ยวกับแก้ไขข้อมูล เราจะไปเลือกตรงชำระเงิน แล้วมันจะเอ่อตรวจสอบเพื่อยืนยันตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูนะว่าเราจะแก้ไขดูอะไรว่ายังไงนะทุกคน ถ้าสมมติว่าเอ่อเราอยากแก้ไขใช่ไหมเราก็ส่งรหัสพินอีกครั้ง อันนี้ก็คือเราจำเป็นต้องแก้ไขที่อยู่ใช่ไหมเราก็อัปเดตที่อยู่ตรงนี้นะทุกคน เราก็คลิก อันนี้คือเราเข้าไปเอ่อแล้วทุกคน เราก็คือเข้ามาคลิกหาดูนะทุกคน เพราะว่าเออไม่ยังไม่เคยใช่ไหมยังไม่เคยส่งอะไรแบบนี้ เราก็เลยเออลองลองดูนะเผื่อทีมันจะมาเร็วนะทุกคนคือของรอบที่แล้วมันก็เป็นเดือนไงทุกคน เดือนกว่า มันก็ยังไม่มา เราก็เลยเดือนกับประมาณ ประมาณหลายวันแล้วแหละประมาณสามสิบเจ็ดก็เดือนกับประมาณสิบกว่าวันแล้ว เราก็เลยเออส่งรหัสใหม่ครั้งหนึ่งในช่วงประมาณวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปอัปเดตข้อมูลนะทุกคนก็คือมันจะลิงก์ไปที่หน้าข้อมูลที่อยู่ของเราข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมแล้วเราก็เข้ามาแก้ไขนะทุกคน ข้อมูลเดิมของเราอ่ะมันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดใช่ไหมเราก็เลยมาเปลี่ยนตรงที่อยู่ มันจะมีสองบรรทัดอะทุกคน เราจะทำบรรทัดที่สองเป็นภาษาไทยและบรรทัดแรกเป็นภาษาอังกฤษเผื่อที่แบบว่าอาจจะเอาไปลืมไว้บ้านคนอื่นอะไรเงี้ย แต่เขาไม่รู้ว่าของใครอะไรเงี้ยคืออาจจะส่งผิดอะไรเงี้ยก็คือ อาจจะ เขาจะได้รู้ใช่ไหมว่าเออของที่ไหนอะไรแบบเนี้ยแต่บางทีบางคนก็คือถ้าแบบเป็นภาษาอังกฤษเขาก็ไม่อ่านเขาก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นบรรทัดแรกเป็นภาษาอังกฤษบรรทัดที่สองเราก็เปลี่ยนภาษาไทยแล้วกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบไปส่งบ้านใครเขาจะได้แบบอ๋อชื่อนี้คุ้นๆอ่ะไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่บ้านเรานี่อะไรเงี้ยก็แบบว่าก็จะได้แบบเออเอามาให้อะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาบางคนก็คือไม่ได้สนใจที่จะดูไงทุกคนคิดว่าแบบเออส่งผิดก็ไม่น่าจะใช่ของเขาหรือ ไม่ไม่ได้คนรู้จักของเขาอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยเราก็เลยเออมาแก้ไขดูภาษาไทยเอ่อที่บรรทัดที่สองอะทุกคนใส่ที่อยู่แล้วก็พวกหมายเลขไปรษณีย์อะไรพวกเนี้ยเราก็ใส่ไป แล้วก็คือแก้ไขไปนะทุกคน เราก็ตรวจสอบข้อมูลนะทุกคนแบบเออดูให้ดีว่าตรงไหนอะไรยังไงอยู่นะแบบบางทีก็แบบแก้ไขข้อมูลให้ดีนะทุกคนเรื่องเนี้ยของเรา มันอาจจะเป็นเพราะว่าเออเราเรายังใส่บางที่บางคนอ่ะใส่ไม่ได้ละเอียดอ่ะแต่เขาก็ไม่ส่งถึงแต่ของเราเออส่งมายังไม่ถึง แล้วก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มส่งตั้งแต่ประมาณวันที่แปดของเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วก่อนอะไรสักอย่างนี่แหละที่แล้วก่อนเออไม่ใช่เดือนไม่ใช่เดือนนี้เดือนที่แล้วเออเดือนที่แล้วสิบแปดของเดือนที่แล้ว ไม่ไม่แน่ใจว่าเสียงไมค์ดีไหมนะทุกคน เดี๋ยวแบบว่าเออเราอาจจะต้องแบบทำเสียงไปตัดเสียงรบกวนประมาณสองถึงสามครั้งนะทุกคน เดี๋ยวดูข้อมูลให้ให้ดีแล้วก็ก็อาจจะบันทึกแล้วนะทุกคน ก็เนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วเราก็ค่อยบันทึกนะทุกคน ก็ดูข้อมูลอะไรให้ครบนะทุกคนว่าเออเรากรอกตรงไหนถูกผิดอะไรยังไง อันนี้เราจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะทุกคน ก็คือเลือกประเทศเป็นประเทศไทยอยู่แล้ว เราไม่ต้องเลือกอ่าซ้ำนะทุกคน แล้วเราก็เอ่อจะทำการบันทึกละ นี่เราคือแบบว่าดูหลายรอบมากเลยให้แน่ใจว่าเออเรากรอกกรอกถูกไหม เพราะว่ากลัวว่าข้อมูลมันจะมาไม่ถึงเรานะทุกคน กลัวว่าแบบว่าไปรษณีย์จะไม่ส่งถึงเรา อันนี้เราเสร็จแล้วนะ บันทึกเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่หน้านี้ แล้วก็กดส่งอีกครั้ง แล้วเราก็ทำการส่งอีกครั้งนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเลือกตรงส่งพินอีกครั้งนะทุกคน เราก็ดูนะว่า เออหมู่บ้านอะไร อะไรเงี้ยที่เราใส่ไปถูกไหม ถ้าถูกแล้วเราก็เอ่อกดส่งพินอีกครั้งได้เลยนะทุกคน อันนี้เราก็ดูแล้วดูเล่าดูแล้วดูอีกแล้วก็เออถูกหรือยัง เราก็คือมีความลังเลนะทุกคนกลัวว่ามันจะส่งมาไม่ถึงเรา เพราะว่าตอนนี้เอ่อเงินเข้ามาแล้วหนึ่งเดือนนะทุกคน ก็คือของเดือนที่แล้ว ของเดือนนี้มันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึงสิ้นเดือน ถ้าสิ้นเดือนมันจะตัดอีกทีอันนี้เรากดส่งแล้วนะทุกคน เขาบอกว่า เอ่อในเร็วๆนี้เราจะส่งรหัสพินไปที่บ้านเลขที่นี้ ก็คือที่เราใส่เมื่อกี้ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วนะทุกคน อันนี้เราก็มาทำให้ดูนะทุกคนว่าการส่งรหัสพินอีกครั้งเราต้องทำยังไง ก็ถ้าสมมติว่ารอนานมากหรือรหัสพินไม่มาทุกคน ก็คือถ้ามันมันครบกำหนดอะประมาณสามเดือนหรือสี่เดือนที่ที่ทาง YouTube กำหนด ก็คือประมาณช่วงมกรานะของเราอะถ้าสมมติว่ามันครบกำหนดอะทางโฆษณาเอ่อทาง YouTube อะจะระงับโฆษณาที่เข้าไปในช่องของเรานะทุกคน ก็คือเราจะไม่ได้เงิน ถึงว่าเราเอ่อคลิปเราจะมีคนดูแต่เราก็ไม่ได้เงินนะทุกคน เพราะว่าเอ่อทาง YouTube จะระงับโฆษณาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงินนะทุกคน แล้วก็ไม่โอนเงินด้วยอะไรเงี้ย ก็ไม่สามารถถอนเงินได้ด้วย โอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ